ปั่นจักรยานแล้วปวดไหล่ข้างเดียว อาจจะแก้ไขได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมแจ็ควัฒนพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาตอบคำถามจากทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับ มีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาบอกว่า เวลาที่เขาเนี่ยเพิ่งปั่นจักรยานเสือหมอบมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็เวลาที่ปั่นเนี่ย มีอาการเจ็บไหล่ซ้ายข้างเดียวนะครับอ่าพอหยุดปั่นก็หายเจ็บนะครับผมขอเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมเคยเจอปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่าปั่นแล้วเนี่ยปวดไหล่ข้างเดียว ผมก็พยายามนะครับตอนนั้นเนี่ยพยายามแบบว่าเอ้ยลองดูเช็ค fitting นะครับโน่นนี่นั่นเอ๊ะ stem สั้น stem ยาวเอ๊ะหรือว่าไซส์รถเราไม่ได้อะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็โอเคนะครับ จนในที่สุดเนี่ยผมไปทำ fitting นะครับ ในที่สุดผมก็ค้นพบความจริง <laughs> นะครับแบบว่าเอ้ย มันเป็นเรื่องที่แบบผมมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือนะครับ ตัว hood ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราปั่นจักรยานนะครับ เสือหมอบเนี่ยส่วนใหญ่เลยเราจะจับอยู่ที่ hood ตรงนี้นะครับ แล้วพอเราจับอยู่ที่ hood เนี่ย hood เนี่ยมันมีองศาในการตั้ง ที่จะยึดกับแฮนด์ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าไอตอนแรกเนี่ยปัญหาที่ผมเจอก็คือว่า hood ผมเนี่ยมันก้มเงยไม่ไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งสูงอีกข้างหนึ่งเตี้ยกว่าอะไรเงี้ย มันทำให้เวลาที่ปั่นนะครับ น้ำหนักที่ลงไปที่ hood เนี่ยมันไม่สมดุลนะครับ ข้างหนึ่งมากข้างหนึ่งน้อย เนี่ยครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ย เจ็บหัวไหล่นะครับ อันนี้จากเล่าจากประสบการณ์นะครับวิธีแก้นะครับก็คือว่าที่ร้าน fitting เนี่ยเขาก็เช็คองศานะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถแบบว่าง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเราใช้มือถือเนี่ยครับโหลดแอปไอ้ที่เป็นระดับน้ำดิจิตอลนะครับ แล้วเราก็มาวางอยู่ที่ตัว hood ของเรานะครับ มันจะมีแบบว่า แบนๆนะครับ เราก็ลองเช็คดูนะครับว่าเออเนี่ยมันได้องศาเนี่ยกี่ดีกรีนะครับ แล้วก็ปรับปรับให้มันแบบว่าองศาเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับอ่าถ้าได้เท่ากันเลยนี่ก็ดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปั่นไปนะครับ น้ำหนักของที่มือเราถ่ายลงไปจับที่แฮนด์เนี่ยมันจะได้สมดุลกันนะครับเนี่ย ที่ร้านที่ทำ fitting เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาแบบนี้ให้ผมนะก็หายเลยนะครับ อาการที่ว่าเคยปวดไหล่ข้างเดียวนะครับอ่ะลองไปทำกันดูนะครับผม
ผ่านไปครับกับการปั่นจักรยานวันนี้นะครับ วันนี้ผมปั่นจักรยานเป็นระยะทาง ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาไป สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที วันนี้ปั่นเรื่อยๆนะครับ ก็คือ สร้าง endurance สร้างความอึดนะครับ ปั่นอยู่ประมาณโซนสองไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่เร่งนะครับ แล้วก็ลมค่อนข้างแรง แต่ว่าอย่างที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าวิธีการปั่นสู้ลมคือเราไม่ต้องไปสู้มันครับ ก็คือว่ามันแรงเราก็ปั่นคุมโซนของเราไปนะครับ ก็คือว่าความเร็วแค่ไหนก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับผม ขอให้โซนอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับด้วยความว่าอ่าผมปั่นค่อนข้างยาวนะครับ ปั่นค่อนข้างยาว แล้วก็ไม่ได้พกอะไรไปกินระหว่างทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงบ้านนะครับเพื่อป้องกันนะครับการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เพราะว่าเวลาที่เราปั่นจักรยานนานๆเนี่ยร่างกายเนี่ยบางครั้งเนี่ยใช้คาร์โบไฮเดรตจนหมดนะครับ ใช้จนหมดแล้วคราวนี้ เวลาที่มันไม่มีคาร์โบไฮเดรตจะให้มาเปลี่ยนเป็นพลังงานบางครั้งนะครับ เขาจะดึงโปรตีนในกล้ามเนื้อออกมาเพื่อเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน เพราะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับ ผมกลับมาถึงบ้านนะครับ ผมก็จะดื่มตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อกไก่ปั่นนะครับอ่าแต่ว่าไม่ได้ไม่คาวไม่เหมือนแบบซุปไก่อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือว่าเขาทำมาแล้วไม่คาวนะครับ อันนี้เป็นรสคาราเมลมัชชิอาโต้นะครับอ่ายี่ห้อ ซี พี ดี นะครับ ก็คือในหนึ่งขวดเนี่ยให้โปรตีนถึง สี่สิบสาม กรัมนะครับ ถึง สี่สิบสาม กรัม คนเรานะครับก็คือว่าเราต้องการโปรตีนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็คือง่ายๆคิดง่ายๆนะครับ ก็คือน้ำหนักตัวคูณหนึ่งกรัมนะครับอ่าอย่างผมหนักประมาณ ห้าสิบ วันหนึ่งเนี่ยผมต้องการประมาณห้าสิบ กรัมของโปรตีนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเอาเนื้อไก่มา ห้าสิบ กรัม แล้วก็กินเข้าไปแล้วจะได้ ห้าสิบ กรัมไม่ใช่นะครับ ก็คือว่ามันต้องดูนะครับว่าเนื้อแต่ละชนิดเนี่ยให้โปรตีนกี่กรัมอะไรต่อเท่าไหร่นะครับ แต่อันเนี้ยก็คือ สี่สิบสาม กรัมต่อหนึ่งขวดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าผมดื่มไปเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับโปรตีนทั้งวันเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นต้องขนาดนั้นนะครับ อันนี้เนี่ย สี่สิบสาม กรัมเนี่ยเราสามารถแบ่งทานได้สองวันนะครับ ก็คือว่าอ่ะวันนี้เราปั่นนะครับ ผมก็ดื่มครึ่งขวดนะครับ ก็ประมาณหนึ่งแก้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าปั่นอีกนะครับ ก็โอเค ดื่มอีกครึ่งขวดที่เหลือนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ยเราเก็บใส่ตู้เย็นได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบดื่มทีเดียวหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาดูเนื้อกันดูนะครับนี่เราต้องเขย่าให้ดีนะครับ เวลาก่อนที่เราจะดื่มนะครับ เพราะว่าของเขาค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ แล้วสังเกตนะครับเขาซีลเนี่ยซีลเนี่ยก็คือว่า เรียกว่าเรียกว่าจนถึงตัวฝากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยก็คือว่าเขาส่งออกด้วยนะครับ ส่งออกไปขายที่หลายๆประเทศนะครับ แล้วก็เวลาที่เราขายใน Amazon นะครับ Amazon เขาบังคับเลยนะครับว่าถ้าเป็นขวดแบบนี้นะครับ ต้องซีลให้ถึงปากให้ถึงฝาเลยนะครับผมอ่าแต่ว่าในเมืองไทยเราเนี่ยอ่าโอเคเราก็มีโอกาสนะครับได้รับประทานกับเขาด้วยนะครับ จริงๆเป็นของส่งออกนะครับอ่าแต่ว่าเขาแบ่งส่วนหนึ่งมาขายในเมืองไทยอ่าเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับนี่นะครับ ดื่มง่ายนะครับ ไม่คาวแล้วก็ ไม่ไม่ฝืดคอนะครับผม ติดตามได้ตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปั่นจักรยานนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามกันได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ